มานะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาทำหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ เครื่องปรุงเรานะคะเพื่อนๆ ก็จะใส่เกลือลงไปค่ะหมักหมูค่ะพี่น้อง หมักหมูใส่เกลือลงไปนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ใส่รสดีนะคะ2ช้อนค่ะเพื่อนๆ เกลือช้อนหนึ่งรสดี2ช้อนนะคะ เราก็จะใส่พริกไทยบดนะคะเพื่อนๆลงไปนะคะ หมักหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะคะเพื่อนๆแล้วก็พริกไทยเม็ดค่ะ ปั่นลงไปค่ะ ง่ายๆค่ะ ชีวิตในต่างแดนค่ะพี่น้อง ปั่นลงไปค่ะเพื่อนๆ ก็จะนวดนะคะ ใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆนวดค่ะพี่น้อง หมูทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ เราก็จะโขลกพริกไทย พริกนะคะ อันนี้คือการหมักของนันนะคะ สูตรหมักของนันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ นั่นจะว่าใส่ น้ำตาลด้วยค่ะ ผู้ใดมักใส่น้ำตาลก็เหยาะลงไปได้นะจ๊ะเนาะนั่นจะใส่แต่พริกไทยขาวนะคะเนาะแล้วก็รสดีแล้วก็เกลือนะคะพริกไทยป่นพริกไทยดำนะคะ แล้วก็นวดลงไปค่ะ แล้วเราก็ โขลกกระเทียมนะคะ มานวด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 ใส่เด้อจ้ะเด้อพี่น้อง แล้วก็ ทอดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ สูตรหมูกระเทียมพริกไทยของนั่นนะคะเนาะหรือมักหมูแดดเดียวนั่นก็สิบ่มักใส่น้ำตาลเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันแล้วแต่คนมักเนาะค่ะเนาะเบิ่ง หมูค่ะ นี่ค่ะพี่น้องมาเบิ่งการทอดว่าให้มักไว้จัก30นาทีเฮาก็มาทอดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเบิ่งชมกันต่อเด้อจ้ะเด้อ นี่นะคะ หมักไปค่ะเพื่อนๆหมักไว้30นาทีนะคะแล้วเราก็จะมาทอดนะคะ หมูกระเทียมพริกไทยค่ะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวนั้นก็จะโขลก กระเทียมนะคะสดๆมาหมักใส่นะคะแต่เวลาทอดเราก็ทอดหมูก่อนให้กรอบถึงทอดกระเทียมตามก้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปค่ะเบิ่งพี่น้อง หลังจากนั้นนะคะเราก็ตั้ง น้ำมันนะคะเพื่อนๆตั้งน้ำมันให้เดือด พอปานกลางนะคะ ไฟก็กลางๆค่ะ เราก็มาทำวิธีทอดกันเลยเด้อจ้ะเด้ออันนี้คือหมูนะคะ หมูที่เราหมักไว้แล้วเด้อจ้ะเด้อเราก็สิมาทอดเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ทอดหมูกระเทียมค่ะข้าวเหนียวมาเด้อพี่น้อง ลงไปทอดค่ะเบาๆไฟปานกลางนะคะ ก็จะหอมค่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่กระเทียมเราก็จะทอดทีหลังนะคะ ทอดไปก่อนนะจ๊ะเนาะ หมูกระเทียมนะคะ ทอดหมูกระเทียมจ้ะเพื่อนๆ ของมักเนาะค่ะเนาะมักไผมักมันเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ชีวิตต่างแดนก็จั่งซี้ล่ะจ้ะ ตื่นขึ้นมาก่อนไปเฮ็ดงานเราก็ต้องกินข้าวเช้าเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดหยังมีหยังกินก็กินไปเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมารอเบิ่งตอนมันสุกเด้อจ้ะเด้อ นี่นะคะ เราก็ทอดไปนะจ๊ะเนาะทอดไปนี่นะคะ ได้ที่แล้วกำลังจะได้ที่แล้ว หมูทอดกระเทียมพริกไทยค่ะพี่น้อง ทอดจนว่าให้มันมักแบบกรอบนอกหรือมักแบบส่ำนี้ก็กินได้นะคะ หรือแบบพอสุกหรือแบบกรอบเหลืองนะคะเนาะพี่น้อง ง่ายๆค่ะ วิธีเฮ็ดก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะผู้ใดก็เฮ็ดเป็นแหละจ้ะพี่น้อง เนาะจ้ะเนาะทอดหมูค่ะ อาหารโปรดค่ะพี่น้องของโปรดไผโปรดมันเนาะจ้ะเนาะ หมูกระเทียม พริกไทยนะคะ ทอด ก็สิค่อยๆเหลืองค่ะเฮ็ดไฟอ่อนๆเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง หั่นหมูตามชอบนะคะเนาะ คันหั่นน้อยมันก็สุกเร็วเนาะจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ คือหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะ ใกล้ได้ที่แล้วจะทอดไปจนมันกรอบนะคะ เพื่อนๆมันก็จะมักสุกๆเนี่ยจักหน่อยค่ะเหลืองๆกรอบๆเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็กินกับข้าวเหนียวนะจ๊ะเนาะตำแจ่วพริกสดๆนะพี่น้อง ใส่ชูรสใส่น้ำปลาใส่กระเทียมเนาะจ้ะเนาะบีบบักนาวเปรี้ยวๆแม่พี่น้องโอ้เข้ากันเด้อจ้ะเด้อลองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆค่ะพี่น้อง นี่เลย หมูทอดกระเทียมพริกไทยนะคะเพื่อนๆกำลังได้ที่จ้ะกำลังเหลืองดีเฮาก็พอหมูกำลังเหลืองเฮาก็เอากระเทียมลงไปเนาะจ้ะเนาะคันกระเทียมสุกก่อนเฮาก็ตักขึ้นได้เด้อจ้ะเด้ออย่าให้มันไหม้เด้อจ้ะเด้อมันสิขมเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจ้ะ แซ่บๆจ้ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะเนาะ นี่นะคะใกล้ได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆมาค่ะ กระเทียมตัวไหนที่มันเหลืองเราก็ตักขึ้นก่อนได้นะคะเพื่อนๆเพื่อบ่ให้มันเป็นการไหม้เนาะจ้ะเนาะ คันไหม้มันสิขมเนาะจ้ะพี่น้องมันบ่แซ่บเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ค่อยๆเอาตะแกรงช้อนขึ้นเนาะค่ะเนาะตักกระเทียมขึ้นก่อนหรือผู้ใดสิทอดกระเทียม สุดท้ายก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะเฮาก็ค่อยๆตักขึ้นอันใดมันกรอบเนาะจ้ะเนาะ หมูทอดกระเทียมพริกไทยค่ะพี่น้องง่ายๆค่ะ ชีวิตต่างแดนก็จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้ะเด้อ นันไทย UK YouTuber เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ช่อง YouTube ค่ะ เบิ่งค่ะ เฮาก็สิช้อนอันนี้ขึ้นเนาะค่ะเนาะ ตักขึ้นเนาะจ้ะพี่น้อง ตักใส่ถ้วยไว้ ใส่จานไว้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิไหม้ มันจะบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ง่ายๆ สไตล์ง่ายๆ ใครๆ ก็ทำได้นะคะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ ช่วงนี้เฮาก็สิตักกระเทียมขึ้นเนาะค่ะ เพราะว่าหมูนั่นมักกรอบๆ เนาะค่ะเนาะ หมู เห็นบ่พี่น้อง ก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กรอบค่ะ ตักออกค่ะเพื่อนๆ สุกแล้วก็ตักออกนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ พี่น้อง นะคะ อันนี้คือเป็นการที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หมูทอดกระเทียมพริกไทยค่ะพี่น้อง กระเทียมนะคะ กระเทียมเจียวค่ะ นี่นะคะเนาะ กะสิแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง นำกันเด้อจ้ะเด้อ มา มา เห็นบ่จ้ะ หมูทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ ชีวิตในต่างแดนค่ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ ตาแซ่บบ่ มาเด้อ กินนำกันจ้า ขอบคุณทุกการรับชม